สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านพระเครื่องนะครับ ต้องสิงห์บุรี สี่หก Amulet นะครับ มีพระมาให้ชมนะครับ เป็นพระสวยๆนะครับ ของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ เป็นเหรียญรวงข้าวนะครับ ปีสองห้าหนึ่งสองครับ วิงวิงนะครับ ก็ก่อนจะชมคลิปครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ก็ลักษณะเหรียญนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่ ก็ เป็นเนื้อทองแดงรมดำครับ จำนวนสร้างก็ค่อนข้างน้อยครับ วันนี้ ได้มาสองเหรียญก็จะเอามา ให้ชมกันครับ ลักษณะพระนะครับ ดูง่ายๆครับ นี่ครับมี เป็น รวงข้าวนะครับ นี่บริเวณด้านนี้นะครับ ด้านข้างทั้งสองข้างครับ ก็ใบหน้าของ หลวงพ่อก็ค่อนข้างจะคมชัดนะครับ นี่มี รอยจุดบนหน้าผากหนึ่งจุดนะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายครับ นี่สวยทะลุซีลเลยครับ ดู ในร่องตาครับ เส้นเส้นวิ่งเต็มนะครับ พระรุ่นนี้ดูง่ายนะครับ ด้านหลังก็จะตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ด ดอกจันหรือว่าเรียกกันว่าดอกพิกุลนะครับ เขียนว่า วัดพิกุลทองครับ จังหวัดสิงห์บุรีครับ แล้วก็เป็นยันพุทธซ้อนนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ น่าใช้ครับ น่าเก็บ น่าบูชาครับ เหรียญรุ่นนี้ครับ จะสร้างปีสองห้าสองหนึ่งครับ นี่ ขอบตัดก็ นี่ครับ ธรรมชาติของเหรียญนะครับ ดูง่ายๆครับ ดูหูปิ้นครับ เห็นไหมครับ ผมพยายามให้ดู อ่า นี่ ช่วงหูเหรียญนี่จะเป็นแบบ โดนัท โดนัทนะครับ เห็นไหมครับ นี่ คือพระมันสวยครับ ผมก็เลยไม่อยากแกะ แกะแล้วเดี๋ยวจะไปจับจะเป็นรอยนิ้วมือนะครับ แบบนี้ราคา ยังไม่แรงมากนะครับ ก็ ควรค่าแก่การสะสมครับ เหรียญพระปีลึกๆนะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดมีแบบนี้ก็ อยากจะขายก็ลองส่งมาถามได้นะครับ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ก็ มีรุ่นอื่นอยากจะขายก็ส่งมาถาม ได้ครับ เรายินดีรับเช่าถึงบ้านนะครับ หรือว่ามาพบกันที่ได้กรุงเทพปริมณฑลครับ หลักๆผมก็จะอยู่ห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานนะครับ สามารถนัดได้ครับ สวยๆปิ๊ดๆนะครับ ทั้งสองเหรียญครับ รุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับ นี่ครับ ดูเหรียญนี้เหรียญหนึ่งเห็นไหมครับ มีจุด บนหน้าผากของหลวงพ่อนะครับ มาดูเหรียญนี้กัน นี่ มีจุดเหมือนกันนะครับ ดูปากสิครับ มิติพระ เห็นไหมครับ คมๆทั้งสองเหรียญครับแบบนี้ ด้านหน้าก็เขียนว่าหลวงพ่อแพเขมังกะโล ก็ ยังไงเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ มีพระไม้ชมครับ พร้อมรับเช่านะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกๆท่านนะครับ เฮงๆรวยๆครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ